อยู่ยืนเหรอเนี่ยเธอ
เหมือนมันกำลังต่อสู้อะไรไม่รู้แล้วก็ <laughs> มีความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งด้วยคุณหมอ
สวัสดีครับ
จริงแล้วเนี่ยเราสองคนเนี่ยนะคะกำลังรอที่จะพบกับบุคคลสำคัญอยู่คนหนึ่ง
ใช่ ซึ่งบุคคลสำคัญคนนั้นก็คือคุณหมอ ทำไมทำไมต้องพูด
<laughs> เราเชิญคุณหมอมาถึงบ้านเลย บีมเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบรักสุขภาพใช่ไหมนอกจากออกกำลังกายแล้วเนี่ยเขาก็จะมีการทานวิตามินต่างๆซึ่งก็เยอะขึ้นทุกที
อืม ใช่
เราก็เลยรู้สึกว่าเออเยอะไปหรือเปล่า มันตรงกับสิ่งที่ร่างกายเราต้องการไหม
อืม
คุณหมอเขาจะมาเฉลยให้เรารู้กัน
ซึ่งวันนี้นะครับที่เราจะคุยกับคุณหมอนะครับ มันก็เป็นนวัตกรรมใหม่การตรวจ ดี เอ็น เอ และทำให้เรารู้ถึงความเข้ากันของเขาเรียกว่าอะไร ดี เอ็น เอ ของเรากับความสามารถพิเศษต่างๆ
การตรวจใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะคะ เขาก็จะส่งผลอัปเดตให้เราด้วยเหมือนกัน ฉะนั้นนั่นก็คือการตรวจทีเดียวนะคะ ในอนาคตที่เขามีตรวจอะไรแบบใหม่ๆนะคะ ผลตรวจนั้นก็จะมาถึงเราด้วยนะคะ ไม่ต้องมีการอัปเดตการตรวจด้วย
อืม
ซึ่งแบบมันดีแล้วมันก็คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ
ซึ่งผลที่ตรวจออกมานะครับ ก็สามารถจำแนกได้มากกว่า ห้าร้อย รายการด้วยกันนะครับ เรียกว่าละเอียดมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
ความสามารถของเราหรือเรียกกับความเสี่ยงหรือความโรคของเราที่อาจจะมีความเสี่ยงมากๆหรือ
ใช่ ใช่วิตามินอะไรที่เราควรกินวิตามินอะไรที่เราคือเอ่อแค่รักษา
ใช่
อืม
มาตรฐานเอาไว้อะไรเงี้ย คือมันละเอียดมากจริงๆนะคะ
ใช่
การที่เราตรวจ ดี เอ็น เอ เนี่ย มันก็จะมา
อืม
confirm สิ่งที่เราคิดว่ามันใช่อ่ะ
อืม
ให้มั่นใจยิ่งขึ้น เราก็จะได้แนะนำหรือส่งเสริมลูกเนี่ย ในทางที่เขาถนัด อืม มันก็จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ ส่วนวิธีการตรวจนั้นนะคะ ก็คือง่ายดายมากๆเลยนะคะ ในกล่องของเขาเนี่ยมันก็จะมีก้านคล้ายๆกับเป็นก้านเก็บตัวอย่างนะคะ เพียงก็ก็แค่เอาไปถูกับเอ่อเหงือกข้างบนข้างล่างแค่นี้เองถูเบาๆนะคะ
อืม
เขาก็จะกำหนดให้ว่าเราจะต้องถูกี่ครั้งไปมาอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็พอถูเสร็จแล้วนะคะ เราก็แค่ใส่แท่งนั้นอะกลับเข้าไปในหลอดที่มีน้ำยาอยู่ แล้วก็เขย่าเบาๆนะคะ ไปมา แค่นี้เองเราก็เก็บตัวอย่างตรงนี้เนี่ยนะคะ
อืม
ใส่ซองกลับไปแล้วก็ส่งกลับไปที่ห้องแลบประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ผลการตรวจเนี่ยจะถูกการรับรองจาก เอฟ ดี เอ ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ
แล้ววันนี้ก็ครบกำหนดแล้วนะครับ สองวีค
ใช
ซึ่ง่ผลเราก็ออกมานะครับ เราก็จะเอาผลเนี้ยมาพูดคุยกับคุณหมอนั่นเองนะครับ
ใช่ใช่ตื่นเต้นมาก เห็นเหนียงแล้ว คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ่า
เมื่อกี้แอบแอบไปดูผลแล้วค่ะ
ไปดูมาแล้ว
เพิ่งรู้ว่าดูทางนี้ได้ ก็คือมีความตกใจมากที่น้องพีทองทำคนเล็ก
โอเค
มีกราฟที่เหมือนออยร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ เหมือนเธอร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเราว่าคือมันเป็นทรงที่แบบเหมือนกันเป๊ะเลยอะ
จริงเหรอ โอ้ลูก
เท่าที่ดูของน้องทีจะคล้ายๆคุณบีมนะ
อืม ใช่ใช่ใช่
ใช่ กุ้มใจเลยค่ะ กุ้มใจเลยค่ะ
ดื้อแน่
แต่จริงๆสิ่งที่ทุกคนในบ้านมีเหมือนกันเลยคือ character ที่เรียกว่าเป็นนักรบ
ๆ นักรบนี่คืออะไรอะครับ
นักรบเนี่ยจริงๆมาจากยีนที่เรียกว่า multitask หรือว่าทักษะการทำงานหลายอย่างโดยปกติแล้วเนี่ยจะค่อนข้างเป็นคนที่ชิลๆสบายๆแต่ว่าจะมีความความตั้งใจมากๆถ้าเกิดมี pressure เข้านะครับหรือว่ามี
อื
อืม
แรงกดดันเข้ามา มี deadline นะครับ อันเนี้ยจะเปลี่ยนไปอีกคนหนึ่งเลยนะ
อืม
เออจริง
ครับสำหรับคนที่เป็นนักรบของน้องทีจะมีเรื่องของความจำที่โดดเด่น
อืม
ความจำระยะยาว ผ่านไปยาวๆ แล้วยังจดจำเรื่องราวเหล่านั้น หรือว่าสิ่งเหล่านั้นได้ได้อยู่
ใช
แต่ว่าบ้านเราก็ความจำระยะยาวก็คือสูงทุกคนเลยนะคะ
่
ใช่
ฉะนั้นคือถ้าโกรธใครก็คือไม่ลืมเลยจริง
อืม เลือกแต่ด้านดีๆมา
เรื่องความจำ
ๆอ๋อ
ใช้สิที่รัก
จะมีเรื่องของความจำเพื่อใช้งานเนี่ยนะครับของของคุณบีมเนี่ยไม่เท่ากับคนอื่นในบ้าน
ผมจะจำชื่อคนน้อยมากแบบจำแบบจำไม่ค่อยได้เลยอะทั้งที่เราอะพยายามมากๆเลยนะแต่เราก็แบบทำไมมันลืมอีกแล้วอะทำไมมันแบบว่าคือมัน
โหแต่ความจำเพื่อใช้งานของเธอคือแย่
<laughs> จริง
คนที่เป็น multitask ร่วมกับความจำเพื่อใช้งาน normal อาจจะลืมบางสิ่งบางอย่างได้ง่ายสักนิดหนึ่งลืมโดยเฉพาะลืมของนะครับ
อืม ใช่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 เลยฮะอันนี้
อืม
ผมเห็นของน้องทีนะครับจะจะมีในส่วนของ endurance ด้วยน่าจะอึดนะนะครับน่าจะ
อ่าฮะ ไหนดูของทีสิ
energy เยอะ
เขาสามารถลากขวดน้ำหกลิตรอะค่ะได้ตั้งแต่แบบขวบหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยลากไปลากมาแล้วก็ชอบโชว์พลังยกของอะไรอย่างเงี้ย
อืม เอ่อเวลาพูดว่ามีความสามารถทางด้านดนตรีเนี่ยมันคือยังไงครับอย่างเช่น
ร้องเพลงหรือไม่เพี้ยนหรือว่ามีความสามารถแบบโอ้ยเล่นกีตาร์แบบนิ้วแพรวๆหรือหรือว่าความสามารถแบบเอ่อหูดีแบบเทียบเทียบอะไรอย่างเงี้ยอันอันนี้เขาเขาวัดยังไงครับ
หูดีแยกเสียงได้
มาจากเรื่องของหูดีครับ เรื่องของการแยกเสียง
อ่า
perfect pitch นะแต่ว่าไม่ได้บอกว่าจะร้องเพลงเก่งหรือเปล่านะไม่ได้บอกว่าจะเล่นดนตรีตัวไหนเก่งหรือเปล่า
อ่า อ่าเข้าใจ อันนั้นน่าจะเป็นการฝึกฝนแล้วเนาะ
อย่างของน้องทีนะผมว่าเขามี วี โอ ทู max ที่สูง
อ่า
กับความสามารถด้านดนตรี
อืม
ถ้าเกิดไปในแนวแนวของร้องเพลงเนี่ยผมว่าน่าจะได้นะนะครับน่าจะได้
อื
อืม
เดี๋ยวผมต้องขอดูของคุณบีมหน่อยว่า
มต้องลอง <laughs>
<laughs> ก็เป็นเหมือนกันนะ
ใช่ครับใช่ครับคล้ายๆอืม
ใช่คล้ายๆกันวี โอ ทู max สูงนะครับเป็น endurance นะแล้วก็มีเรื่องของทักษะทางด้านดนตรี Part Fusion Test นะของคุณออยเนี่ยไวต่อแอลกอฮอล์กินแล้วหน้าแดงขึ้นมาเลย
อ่าใช่
นะครับ
เออเห็นปุ๊บไม่ได้น้ำลายไหลค่ะ
เขาเรียกว่าแอลกอฮอล์ flush อันเนี้ยดีอยู่นะครับ
อืม
อืม
มันไม่เคยมอมเหล้าเธอไงที่รักที่รักเธอไวต่อเกลือ
แปลว่าอะไรอ่ะ
เธอไวต่อเกลือคือเธอไม่
ไม่ควรกินแล้วไอ้กรอบๆทั้งหลายที่โรยเกลือเค็มๆ
ใช่ใช่จริงๆนะครับเค็มเค็มเค็มไม่ดีเลยนะเนี่ย
เสียใจชอบ
ใช่จะเป็นโรคไตง่ายความดันขึ้นง่ายนะครับหรือว่าบวมง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อื ม
พิธีไวต่อแลคโตสแต่ว่าถ้าทานนมวัวนี่อาจจะท้องเสียได้อะไรอย่างนี้เหรอคะ
อาจจะย่อยยาก
ตอนโตนะครับตอนโตนะครับใช้ได้ไปจนถึงอายุประมาณสิบ สิบเจ็ดเราจะเริ่มมีอาการท้องเสียแล้วปกติดื่มกาแฟไหมครับ
อันนี้คือกิน อืมจริงๆก็กินบ้างนะครับถ้าเผื่อกินกาแฟนะจะรู้สึกว่าบางทีมันค้างมันมันแห้งๆบ้างบางทีมันแบบไปไปไปปล่อยเบาใช่ไหมจะรู้สึกว่าแบบเขาขับออกทางนี้เลยอ่ะมันจะได้กลิ่นแบบแรงมากเลยอ่ะแบบรู้สึกอ่ะคือไปฉี่แหละ
ปล่อยเบาพูดแบบภาษาโบราณมากเลย
<laughs> ปล่อย ก็คือทุกคนก็จะได้ยิน
อ่า
เออจะจะรู้สึกว่าแบบร่างกายเราอ่ะไม่ค่อยไม่ค่อยจะจัดการกับไอไอตัวกาแฟเนี่ยได้อย่างถูกต้องหรือหรือเขาเรียกอะไรนะสารเขาเรียกคาเฟอีน
อืม ใช่ครับใครที่ดื่มวันละสองแก้วเนี่ยต้องระมัดระวังเพราะว่าจะมีความเสี่ยงโรคหัวใจมากขึ้นได้
อืม
นะครับ
อืมโรคหัวใจ
มีมียีนยีนอ้วนด้วย
แน่เลยช่วงนี้
แต่ออยไม่มีใช่ไหมยีนอ้วนอยู่ตรงไหนเนี่ยยีนอ้วน
ยีนอ้วนคืออะไร
คุณบีมเนี่ยจะกิน ค่อนข้างได้เยอะได้เรื่อยๆ
กินได้เยอะ ใช่ฮะ
อืมลูกลูกลูกไม่มียีนอ้วน
อิ่มตามปกติ แต่จริงๆแล้วดูเหมือนเขามีนะฮะช่วงนี้คือเขากินได้ไม่หยุดเลย
ดีแล้วครับดีแล้วจะได้โตไวๆโอเคของคุณบีมนะครับวิตามินที่แนะนำทานเพิ่มเนี่ย
อืม
หนึ่งก็จะมีเป็น บี หก กับ บี สิบสอง นะครับทานเป็นพวก B รวมก็ได้นะครับแต่ของ
อืม
อืม
คุณออยเนี่ยอาจจะต้องเน้นทานโฟเลต
อืม
ค่ะ
ได้เรื่อยๆ
ความความยาวเทโลเมียร์คืออะไรครับ
คือเรื่องของการมีอายุยืนนะ
อยู่ยืนยืนเหรอเนี่ยเธอเธออยู่ยืนยืน
แก่ยากแล้วก็ตายยากกว่าอีก
คือหมายถึงว่าอยู่ในช่วงของอายุยืนที่ที่ปกติ
ก็อยู่ตามเกณฑ์แหละอยู่นานก็แบบทรมาน
<laughs> ทรมานคนเลี้ยง
บางทีมีความยาวมากกว่าคนทั่วไปด้วยเรื่องของเทโลเมียร์
อ่าน้องที ลูกฉันอายุยืน
อายุยืน
โอ้โหเธอสุดเลยนะ
โอ้โห อื้อหืออยู่นานแน่อ่าแต่ว่าเป็นข้อเสื่อมเหมือนพ่อหนักกว่าอีกโอ้ลูกโอ้ลูกของพี่หน่อยก็ข้อเสื่อมเหมือนกันได้ไปจากพ่อ
อายุปกติ แต่ก็ดีกว่าเธอทุกคนนะนะของของเธอมีแดงหลายตัวเลยอะ
ของคุณบีมมีความเสี่ยงเรื่องเบาหวานด้วยผมว่าลดน้ำตาลเลยดีที่สุดถ้าสมมติหวาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจะค่อยๆลดเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนก็ได้มีบอกว่าเป็นคนนอนหลับไม่ค่อยลึกมากเท่าไหร่แต่ว่าการเคลื่อนไหวขณะนอนหลับเขาบอกว่าน้อยกว่าค่าเฉลี่ย
นอนไม่ดิ้นอย่างนี้เหรอคะ
เธอนอนดิ้น
เรานอนดิ้นเหรอ
โชกอย่างนี้เลยใส่เรา
เออ เหมือนมันกำลังต่อสู้อะไรไม่รู้แล้วก็
ของน้องพ
ของน้องพีเขาบีอกไม่เยอะนะครับบอกว่าบอกว่าน้อยนะครับแต่
อ่า
อืม
ว่าเป็นคนที่อาจจะหลับไม่ได้ลึกมาก
เขาชอบหัวเราะครับน้องพี
ไม่เกี่ยวเนาะ
ดีนะเป็นคนอารมณ์ดี
<laughs>
มีความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งด้วยคุณหมอ
แต่ว่าเท่าที่ตรวจดูเหมือนจะไม่ไม่พบนะครับ
ยังไม่มีใช่ไหมครับ
อ๋อ
ตัวไหนใช่ไม่ได้มีตัวไหนที่น่ากังวล
ของทุกคนเลยใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ครับ
อืม <sighs> อ่า
นี่ไงตรงพุ้ยเขามีแบบบอกด้วยว่าเราแพ้อะไรพิธีดีจังเลยมีแพ้แค่แมลงสาบ
มีแพ้ด้วย
ส่วนของน้องพีเนี่ย
ออยแพ้ทุกอย่างแน่เลย
แค่แมลงสาบเหมือนกันเขาบอกว่าจริงๆทางบ้านเนี่ยนะครับมียีนตัวหนึ่งที่ที่น่าสนใจมากเลยเขาเรียกว่ายีนตัวหอม
แล้วมียินตัวหอมโอ้ถือว่าเป็นข้อดีมากๆนะครับ
มีนี่หอมแล้วเหรอ
หอมแล้วที่รักนี่มันเธอจริงๆด้วยความไวต่อความรู้สึกเจ็บน้อยกว่าคนทั่วไป
<laughs> จริงเหรอ
โอ้โหก็จิ้มรอบหน้าไม่เป็นไรเลยอะ
<laughs>
<laughs> คุณหมอรู้ใช่ไหมครับว่าการจิ้มรอบหน้านี่คืออะไร <laughs> คุณหมออยากเห็นลูกพวกเราไหมครับ <laughs> จะได้พามา
เมื่อกี้เขาหลับอยู่เดี๋ยวสักครู่นะคะ อ่าจะขับรถละ
อ่า <laughs> เป็นนักแข่งนะฮะ
เบิ้ลเครื่อง คุณหมอขอบคุณมากเลย
อ่าส่วนวันนี้ ขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับอ่าลูกไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับจุ๊บก่อน
ค่ะดีค่ะดีค่ะ
โอเค
<laughs>
จุ๊บทำไงจุ๊บซ้ำจุ๊บจุ๊บโอเค สวัสดีครับคุณหมอสำหรับคนที่สนใจนะครับการตรวจสอบ ดี เอ็น เอ เนี่ยสามารถตรวจได้ทุกเพศทุกวัย
ยิ่งตรวจอายุน้อยเท่าไหร่ก็ยิ่งคุ้มค่าเพราะว่าเราก็จะได้ใช้เป็นเหมือนแมปในการดำรงชีวิตของเรา
ใช่ ใช่เราก็จะรู้ด้วยนะครับว่าเออจริงๆแล้วร่างกายเราถูกกับยาไหนหรือเปล่าหรือว่ามีความเสี่ยงกับโรคไหนเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับหรือว่าถ้าเผื่อคุณตรวจตั้งแต่ยังเล็กเนี่ยคุณสามารถเอาผลเกี่ยวกับเรื่อง
อืม อืม การแพ้ยา
ทาเลนต์ เราเราว่าเป็นเรื่องเรื่องความสามารถเนี่ยจะได้พัฒนาพัฒนาลูกของเราให้ไปในทางที่แบบว่าเออเขาน่าจะเก่งด้านนี้
เออหรือความสามารถ ใช่ใช่ใช่ตรงนี้คือออยชอบมาก
ใช
เพราะจะได้เอาไปเสริมเอ่อความสามารถที่แฝงอยู่ในตัวเขา
่ อืม
โดยที่ไม่ต้องลองผิดลองถูกไม่ต้องเสียเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ ก็สำหรับคนที่สนใจนะครับอยากจะตรวจนะครับ ดี เอ็น เอ ก็ ติดต่อได้นะครับตามคอนแทคที่เราทิ้งไว้ให้ตรงนี้เลยนะครับ
พี่กีมาพี่กีมา
พอกระมัวได้ใช้ได้นะ
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
เย่ วันนี้ไม่ได้เป็นนักดนตรีอ่ะโห
กลับมาแล้ว
คุมเลย
พี่ปอ พี่ปอ พี่ปอ
มีความสุข